ถอยถอยถอย
อ่า ต่อไปนะคะเราก็จะเป็นการตัดเค้กวันเกิด อ๋ออันนี้เขาเป็นใบนะคะ เราจะมีการเป่าเทียนวันเกิดเป่าเค้กวันเกิดนะคะของของคนนี้ค่ะของคนนี้เดี๋ยวเราอันนี้ผู้ร่วมงานอ๋อคนนู้น เดี๋ยวนะครับมีใครบ้างผู้ร่วมงานนะคะอ่าคนนี้ค่ะเจ้าของวันเกิด คุณทันซิตานะคะผู้จัดการภาพ
เอ่อทำมุมมายืนตรงนี้
ไหมนุ่นมา
ทำมุม
มีคนมาร่วมงานเยอะนะคะ
ทำมุมตรงนี้เลยนางอ้อนเร็ว
ซี่เอาไปลงเฟซให้
โอเคเดี๋ยวก็เป่าเตรียมเป่า
อะไรตั้งสี่สิบดอก
นี่นะคะ
เอาน้องน้องเชิญเลยค่ะ
อะไรเนี่ย เกิดการลวนลามกันขึ้น
ลูกน้องพี่โดนลวนลามแล้ว
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงวันเกิดกัน
วินนี่วินนี่วิกลีวินนี่
พริกเลย สู้เล็บกูไม่
เอาหนึ่งสองสามพร้อมไหมยังคะเจ้าภาพเอาตากล้องพร้อมไหมคะอิโซ
เอาละค่ะเทียนละลาย
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อ๋ออีกรอบ
Happy birthday to you อีกหนึ่ง อ้อนจงเจริญอ้อนจงเจริญ
จบแล้วดีกว่า